เป็นต้นว่าถ้าเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาเนี่ย คนนั้นได้อำนาจรัฐแต่ถ้าประชาชนไม่ยอมรับนั้น อำนาจนั้นก็จะสูญสลายไปก็จะล้มไปคณะนั้น แต่ถ้าประชาชนยอมรับ มันก็จะกลายเป็น อำนาจความชอบธรรมทางกฎหมาย นะครับต่อมา มันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่ ความชอบธรรมนี้มันอยู่ที่ประสิทธิภาพครับ นะมันอยู่ที่ประสิทธิภาพ ถ้าปกครองด้วยประสิทธิภาพ นะมีประสิทธิภาพคนเห็นว่าโอ้รัฐบาลนี้แก้ปัญหาได้ แก้ไขความขัดแย้งได้พัฒนาประเทศได้มีประสิทธิภาพ de facto นั้นเนี่ยมันก็กลายเป็น de jure ต่อไปเป็นความชอบธรรมทางกฎหมายต่อไป นะครับอย่าง ท่านจะเห็นได้ว่ามีประกาศคณะปฏิวัติสมัยเก่าก่อนหลายฉบับก็ยังมีสภาพเป็นกฎหมาย มันเป็น de jure ต่อมาเพราะเป็นเรื่องของ การยอมรับของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ถ้าประชาชนยอมรับ มวลมหาชนยอมรับ รัฐบาลมีประสิทธิภาพ ปกครองด้วยความ ถูกต้อง คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม de facto นั้น อำนาจตาม ข้อเท็จจริงนั้นมันจะเป็นอำนาจ ชอบธรรมตาม กฎหมายต่อไปนะอันนี้หลักมันแค่นั้นเอง นะไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเยอะแยะนั่นมันไม่ใช่แล้วครับมันมาจากสองคำนั่นก็คือ นะครับ ในทาง รัฐศาสตร์มันจะเป็นอย่างนั้น นะครับ อย่างของเราเนี่ยมีการปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ยนี่แหละครับ ถ้าเป็นที่ยอมรับจบ มีประสิทธิภาพจบเช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านได้อำนาจมาโดยกฎหมาย มาโดยรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าปกครองไม่เป็นธรรม ไม่มีประสิทธิภาพ นะครับทำผิดซะเอง ไอ้ดูเจเร่นั้นก็จะเสื่อมโทรมลงแล้วก็หมดความชอบธรรมไปในที่สุด รัฐบาลนี้ ที่เป็นรัฐบาลรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย ท่านเห็นไหมว่าเขาเคยมีความชอบธรรมแต่เขาทำลายความชอบธรรม เสียเอง โดยเสนอ กฎหมาย บ้าบอบอ ที่จะ พูดง่ายๆคือ อ่า ที่จะสร้างอำนาจให้กับตัวเองกปปส.และก็ประชาชนมวลมหาชนเนี่ยเขารู้เช่นเห็นชาติ อำนาจก็เลยเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงตัวเองก็พยายามจะหนี โดยยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่เพื่อจะฟอกตัวใหม่จะสร้างความชอบธรรมมันใหม่แต่มันไม่ทัน มันไม่ทัน นะเขาจึงตกสภาพอย่างทุกวันนี้ ผมไม่อยากจะบอกว่าเขาเป็นอยู่ในสภาพ เสือลำบากหรอกครับเพราะคำว่าเสือนั้นมันมีศักดิ์ศรี เขาไม่ใช่เป็นเสือลำบากหรอกครับเขาเป็นอะไรลำบากผมไม่อยากจะพูด มันไม่มีทางไป มันไม่มีทางไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ท่านเห็นว่าจึงออกมาโพลธนา โทษนั่นโทษนี่ นะครับรวมทั้ง บอกจะไม่ยอมรับหรอก ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาอย่างไรจะไม่ยอมรับท่านดูสิ ใครที่ปฏิเสธรัฐธรรมนูญซึ่งหน้า นี่ความผิดซึ่งหน้านะ นะ ไม่ว่าจะเป็นสรส ไม่ว่าจะเป็น สมาชิกหรือที่ปรึกษา ของรัฐบาลเขาทำเอง ท่านเห็นหรือยัง ท่านเห็นหรือยัง นะครับคนที่มันไม่ซื่อสัตย์ คนที่ไม่มีประสิทธิภาพ คิดแต่จะคดจะโกงเนี่ยเมื่อเขาจับได้ไล่ทันก็อยู่ในสภาพนี้แหละครับ ท่านเห็นไหมว่าอีกประการหนึ่งเนี่ยทำไมกฎหมายเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ว่าในเรื่องของการรักษาการรัฐบาลหรืออะไรต่างๆเขาจึงไม่กำหนดบทลงโทษไว้เนี่ยเพราะเขารู้ว่าคนที่จะมาเป็นนักการเมืองเนี่ย ต้องมีระดับศีลธรรมต้องมีระดับคุณธรรม สูงกว่าประชาชนทั่วไป พวกนี้เนี่ยพูดง่ายๆต้องรู้สำนึกด้วยตัวเอง แต่ทุกนี้กลับอ้างว่า กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นี่บทลงโทษไว้เรื่องอะไรจะทำฉันไม่ทำก็ได้ ท่านเห็นไหม คนพวกนี้เนี่ยเมื่อตัวเองไม่มีความสำนึกเนี่ย เราก็ไม่ควรให้การยกย่องเราก็ไม่ควรให้การยอมรับไม่มีจิตสำนึกเลย ไม่มีความละอายเลย คนที่ไม่มีความละอายเนี่ยคนที่ไม่มีจิตสำนึกเนี่ย ดูสิครับเป็นตั้ง นายกเป็นตั้งรัฐมนตรีแต่ไม่มีความสำนึกไม่มีจิตสำนึกเลยแม้แต่น้อยนิด น่าละอายไหมครับ เราอยู่รัฐบาลเนี่ยนะครับทำให้เราอายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทำให้อายนะครับการกระทำของเขาเนี่ยน่าละอาย นะครับ แล้วความน่าละอายนั้นเนี่ยมันเสื่อมโทรมลงกลายเป็นความน่ารังเกียจ ไม่รู้จะว่าไงเป็นคนที่เป็นคณะที่ น่ารังเกียจเดียดฉันเป็นเสนียดต่อแผ่นดินต้องพูดอย่างนี้ เป็นเสนียดต่อแผ่นดินเป็นจังไรต่อแผ่นดิน ต้องพูดคำคำนี้ครับ นะ แก้อะไรก็ไม่ได้ นะครับทุกอย่างแก้ไม่ได้แล้วยังออกมาอีกว่าเนี่ยกปปสเนี่ย ควรจะต้องยอมกันบ้างเพื่อชาวเพื่อรัฐบาลเนี่ยจะไม่ได้ไปกู้เงินจาก แบงก์มาใช้หนี้ชาวนาดู มันสิ้นท่าสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีเครดิต ผมจะเรียนให้ท่านทราบนะครับ เครดิตนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคนที่มันสิ้นเครดิตเนี่ย ก็คือคนตายทั้งเป็น รัฐบาลที่สิ้นเครดิตเนี่ยคือมันตายทั้งเป็นอยู่แล้ว นะมันสิ้นท่าแล้วนี่คือ รัฐบาลที่ตายทั้งเป็นนะครับ ผมจะบอกให้ฟัง ครับก็อยากจะกราบเรียน ท่านผู้รักชาติทั้งหลายว่า มันตายซากครับมันยืนตายซากครับ นะไม่มีท่าอะไรแล้วครับ แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นว่า นอกจากตายซากแล้วก็จะไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่ด้วย ทุกตัวตนนะครับท่านก็จะเห็น ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ